สวัสดีค่ะ อุปกรณ์ชิ้นต่อไปนะคะที่จำเป็นในงานปักนะคะ ก็คือจะเป็นไม้บรรทัดของเรานะคะ ไม้บรรทัดอะค่ะจริงๆไม่ต้องซีเรียสนะคะ ว่าต้องเป็นไม้บรรทัดอะไรนะคะ ขอให้เป็นไม้บรรทัดทั่วไปก็ได้ค่ะ แต่ว่าถ้าจะให้ดีอะค่ะ ก็ควรจะมีหลักเซนและก็หลักนิ้วนะคะ เพราะจะทำให้การวัดของเราอะค่ะ ได้ค่อนข้างจะละเอียดมากขึ้น ต่อไปนะคะก็จะเป็นนี่เลยค่ะ ก็จะเป็นอุปกรณ์นะคะ mark ตำแหน่งนะคะ ก็จะมีชอล์กเขียนผ้าหรือปากกาเขียนผ้าที่ลบด้วยน้ำก็ได้นะคะ ซึ่งเลือกได้ตามความสะดวกของเราได้เลยค่ะ ขั้นตอนของการ mark ตำแหน่งนะคะ โดยการใช้ไม้บรรทัดและก็ปากกา mark ตำแหน่งนะคะ เราจะใช้วิธีการนะคะ วัดหาจุดตำแหน่งที่เราต้องการจะปักนะคะ โดยการที่เราต้องรู้ก่อนค่ะว่าเราจะปักลายปักเนี่ยอยู่ตำแหน่งไหน ถ้าเราจะปักลายปักตำแหน่งตรงนี้ค่ะ เป็นตำแหน่งกลางใช่ไหมคะ ให้เราใช้วิธีการวัดค่ะจากสาบเสื้อมาหาเส้นของตัว วงแขนเสื้อนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยให้เราหารครึ่งค่ะ หารครึ่งปุ๊บให้เราใช้ปากกา mark ตำแหน่ง mark ลงไปค่ะ เราก็จะมีจุด mark ตำแหน่งนะคะ อยู่ตรงบริเวณนี้ ถ้าเป็นมืออาชีพ mark แค่นี้ก็พอแล้วค่ะ ถ้าสำหรับมือใหม่นะคะ ให้เราใช้นะคะ ตัวชอล์กเขียนผ้านะคะ ขีดนะคะ เป็นเส้นแนวยาว แบบนี้นะคะ เพื่อเป็นการ mark ตำแหน่ง เห็นไหมคะ เราจะได้เห็นเส้นที่ชัดขึ้น จุดกึ่งกลางคือตรงนี้ใช่ไหมคะ ลักษณะแบบนี้ อันนี้คือสำหรับมือใหม่ แต่ถ้าสำหรับคนที่ปักจนชำนาญแล้วอะค่ะ เขาจะจุดแค่ปากกาจุดเดียวก็พอแล้วค่ะ เดี๋ยวจะลองมาใส่สะดึงให้ดูนะคะ หลังจากที่เรา mark ตำแหน่งเรียบร้อยแล้วค่ะ เราจะวางนะคะแผ่นเพลทนะคะ อันนี้นะคะสำคัญเหมือนกันนะคะ จริงๆถ้ามีตัวนี้อะแทบจะไม่ต้องขีดเส้นอย่างนี้เลยค่ะ เพราะว่าเราวางไปปุ๊บอะค่ะ แผ่นเพลทก็จะมีจุดตรงกลาง แล้วก็มีเส้นนะคะ เป็นตัวแนวให้เราวางได้ง่ายอยู่แล้วค่ะ นี่นะคะ เราก็จะเห็นเส้นที่เราขีดนะคะ ขนานกับเส้นของตัวแผ่นเพลทนะคะ หรือตัวตารางตรงนี้นะคะ จุดที่เรา mark ไว้ก็จะอยู่กึ่งกลางของสะดึงพอดีค่ะ แค่นี้นะคะ เราก็นำชิ้นงานไปปักได้แล้วค่ะ นี่ก็จะเป็นวิธีการเลือกนะคะ ใช้ตัวไม้บรรทัดนะคะ แล้วก็ตัวปากกา mark ตำแหน่งนะคะ ตัวปากกา mark ตำแหน่งอะค่ะ ก็จะมีให้เราเลือกหลายแบบนะคะ เลือกหลายสีด้วย ฉะนั้นนะคะ เราก็เลือกให้เหมาะสมกับชิ้นงานของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นชอล์กเขียนผ้าแบบแท่งก็ได้นะคะ หรือว่าชอล์กเขียนผ้าแบบดินสอแบบนี้ก็ได้ หรือจะเป็นปากการะเหยนะคะ จะมีหลายสีเลยค่ะ สีฟ้า สีม่วง สีชมพูนะคะ ก็เลือกให้เหมาะสมกับตัวสีของเนื้อผ้าเรานะคะ ชนจะไม่แนะนำนะคะ ให้เราใช้ตัวปากกา หรือดินสอเขียนหนังสือทั่วไปนะคะ เพราะว่าตัวพวกนี้ค่ะ เวลาที่เรา mark ตำแหน่งลงไปเรียบร้อยแล้วค่ะ มันจะลบไม่ออกนะคะ จะทำให้ชิ้นงานเกิดความเสียหายได้นะคะ ก็ลองนำคำแนะนำไปปรับใช้ดูนะคะ เราจะได้เลือกไม้บรรทัด แล้วก็ปากกา mark ตำแหน่งทำให้เราทำงานได้ง่ายขึ้น และ mark ตำแหน่งให้ตรงจุดตามที่เราต้องการเลยค่ะ